แม้ปัจจุบันไทยจะยังไม่ได้ข้อสรุปการเจรจาภาษีการค้ากับสหรัฐทำให้ยังเป็นปัจจัยกดดันตลาดหุ้นไทย แต่มีหุ้นตัวหนึ่งในตลาดที่โบรกเกอร์หลายแห่งยังคงคำแนะนำซื้อ เนื่องจากเริ่มเห็นการฟื้นตัวของคำสั่งซื้อใหม่ และราคาหุ้นปรับตัวลดลงไปมากแล้ว และยังมี upside ให้ลุ้น วันนี้เราจะชวนมาเจาะลึกความคิดเห็นของโบรกเกอร์เหล่านั้นที่มีต่อหุ้น ITC หรือบมจ. ไอ-เทล คอร์ปอเรชั่น ค่ะ รายการ Stock Watch Consensus ส่องหุ้นร้อนช้อนหุ้นเด็ดวันนี้จะชวนมาเจาะลึกบมจ. ไ-เทล คอร์ปอเรชั่น ซึ่งประกอบธุรกิจรับจ้างผลิตและจัดจำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยง และมีการส่งออกไปยังตลาดสำคัญอย่างสหรัฐอเมริกา ยุโรป เอเชีย และภูมิภาคโอเชียเนีย โดยโบรกเกอร์ส่วนใหญ่แนะนำซื้อด้วยราคาเป้าหมายสูงสุด 15 บาทต่อหุ้นค่ะเริ่มกันที่ความคิดเห็นของนักวิเคราะห์คนแรกจากบล.หยวนต้า ที่คาดว่ากำไรปกติของ ITC ใน Q2 อยู่ที่ 767 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 10% Q on Q แต่ลดลง 31.6% Year on Year แม้ว่าปริมาณขายคาดว่าจะเติบโตโดดเด่นจากการเติบโตทั้งตลาดสหรัฐและยุโรป ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่กลับมาสั่งซื้อ สะท้อนถึงความต้องการของลูกค้าที่ยังมีแนวโน้มที่ดี แม้ว่าจะมีปัจจัยกดดันด้านมหภาค แต่ราคาขายเฉลี่ยคาดว่าจะปรับลดลงสะท้อนภาวะของเศรษฐกิจ ประกอบกับได้รับผลกระทบของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น ทำให้รายได้ในรูปแบบสกุลเงินบาทลดลงนอกจากนี้คาดว่า Q2 จะเป็นไตรมาสแรกที่บริษัทจะเริ่มรับรู้ผลของ Global Minimum Tax เป็นไตรมาสแรก แต่แนวโน้มอัตราภาษีจ่ายต่ำกว่าที่บริษัทเคยคาดการไว้เฉลี่ยทั้งปีที่ 7-8.5% เหลือเพียง 4-6% ค่ะสำหรับทิศทางในครึ่งปีหลังมองว่าจะเติบโตมากกว่าครึ่งปีแรกตามปัจจัยฤดูกาล โดยปัจจุบันบริษัทมีออเดอร์เข้ามาแล้วสำหรับ Q3 กว่า 30-40% ของเป้าบริษัท ประกอบกับเห็นสัญญาณของการขนส่งทางเรือที่ดีขึ้น หนุนการรับรู้รายได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังต้องติดตามความเสี่ยงหลักได้แก่ความชัดเจนของอัตราภาษีนำเข้าของสหรัฐค่ะขณะที่ราคาหุ้นมองว่าสะท้อนปัจจัยลบไปพอสมควรแล้ว และมีโอกาสต่ำที่จะต้องปรับประมาณการกำไรปีนี้ลงอีก ซึ่งราคาหุ้นปัจจุบันมี upside จึงปรับคำแนะนำขึ้นจาก trading เป็นซื้อ โดยให้ราคาเป้าหมายที่ 14 บาทต่อหุ้นค่ะด้านนักวิเคราะห์จากบล.พายคาดกำไรใน Q2 ของ ITC อยู่ที่ 742 ล้านบาท เทียบปีก่อนลดลงเพราะเงินบาทแข็งค่าขึ้นประมาณ 10% กดดันรายได้ รวมถึงสัดส่วนสินค้าในกลุ่มพรีเมียมที่น้อยลง ส่วนราคาขายสินค้าเฉลี่ยในไตรมาสนี้ลดลงเนื่องจากมีสัดส่วนสินค้าในกลุ่มราคาระดับกลางมากขึ้น และทำให้สัดส่วนสินค้าในกลุ่มพรีเมียมต่ำกว่าระดับ 50% ที่ทำได้ในปีก่อน ขณะที่กำไรขั้นต้นคาดว่าจะอยู่ที่ 24.3 3% ลดลง 30% ในปีก่อน เพราะค่าเสื่อมราคาจากโรงงานใหม่ และสัดส่วนสินค้าพรีเมียมที่ลดลง แต่ดีขึ้นเล็กน้อยจากไตรมาสก่อนหลังจากราคาปลาทูน่าเริ่มลดลง สำหรับแนวโน้มช่วงครึ่งปีหลังก็ยังต้องรอข้อสรุปอัตราภาษีของสหรัฐว่าจะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ แต่ในแง่ของคำสั่งซื้อช่วง Q3 ยังมีเข้ามาต่อเนื่อง และการออกสินค้าใหม่ช่วงครึ่งปีหลังยังมีตามแผน โดยมีมูลค่ากว่า 21 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะสำหรับคำแนะนำการลงทุน บล.พายคาดว่าราคาหุ้นของ ITC สะท้อนความกังวลถึงผลกระทบจากมาตรการภาษีไปมากแล้ว ขณะที่ในแง่ของผลประกอบการยังมีโอกาสฟื้นตัวได้จากการมีคำสั่งซื้อใหม่ๆที่ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยบล.พายยังคงคำแนะนำซื้อด้วยราคาเหมาะสมที่ 14 บาท 40 สตางค์ต่อหุ้นค่ะด้านนักวิเคราะห์จากบล.บัวหลวงคาดกำไรหลัก Q2 ของ ITC ที่ 737 ล้านบาท โดยปริมาณขายโต 15% year on year โดยเฉพาะในตลาดสหรัฐและยุโรป หนุนรายได้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่แนวโน้ม Q3 ดูดีกว่าคาด โดยบริษัทมีbacklog สินค้าใหม่รอส่งมอบอีกราว 21 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่เพิ่มเข้ามาจากยอดขายเดิมที่เติบโตอยู่แล้ว และต้นทุนปลาทูน่ายังลดลง Q on Q ส่วนประเด็นอัตราแลกเปลี่ยนคาดเทียบ year on year ผลกระทบจะน้อยกว่าใน Q2 ทำให้หนุนรายได้สกุลเงินบาทกลับมา นอกจากนี้ยังมีupside จากที่อัตราภาษีเฉลี่ยปี 68 ถูกปรับลดเหลือ 5% จากเดิม 8% ค่ะ ซึ่งบล.บัวหลวงปรับคำแนะนำ ITC จากเดิมขายเป็นซื้อ และปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น 13 บาท 70 สตางค์ต่อหุ้น เนื่องจากปัจจัยลบหลายประการเริ่มคลี่คลาย ขณะที่ปัจจัยบวกเริ่มชัดเจนมากขึ้น ทั้งในเชิงของกำไรความสามารถในการควบคุมต้นทุน อีกทั้งระดับราคาหุ้นที่ถูกลงจนเริ่มมีupside อย่างชัดเจนค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของนักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งที่แนะนำซื้อหุ้น ITC นะคะสำหรับ EP หน้าเราจะชวนไปส่องหุ้นตัวเด็ดตัวไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ